ดีกว่า บ่ายโมงครึ่ง
เนาะ เตียงเถอะ นั่งอันนี้ก็ร้อน นั่งพื้นยังเย็น
เอาไป
เรื่องความอาชีพ
เอาไปเป็นว่าเหมือนรถไฟ
อะไรแม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
ศูนย์แปดหกศูนย์หนึ่งสี่แปดหนึ่งหนึ่งห้า
สวัสดีพี่น้องครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ พี่น้อง นั่งลง หนึ่งสองสามสี่ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับผม มีข่าวมาบอกพี่น้อง ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อนะครับ มื้ออื่น มื้ออื่นที่นัดกันไว้ว่าสิไลฟ์สดนะครับ มีเหตุสุดวิสัยจำเป็นก็คือ น้อง ทีมงานที่สิมาไลฟ์มื้ออื่นน่ะครับ พ่อเพิ่นเสีย พ่อเพิ่นเสียเมื่อคืนกะทันหันประมาณตีสองนะครับ อาจารย์ ผู้ที่สิมา เฮ็ดดนตรีแหมครับ พ่อเลาเสีย ก็เลยสิมาบอกพี่น้องว่าขอเลื่อนการไลฟ์ ไปจักสองสามมื้อก่อนเด้อครับ เพราะว่า เพิ่น อ่า ยากฌาปนกิจศพอยู่ ประมาณ เพิ่นบอกว่าสิเผาวันอาทิตย์ ครับ แต่ว่า ก็น่าจะไลฟ์ก่อนวันเสาร์หน้าสิฮอดอยู่ นะครับ เพราะว่าพี่น้องก็ได้ตั้งใจแล้วว่ามื้ออื่น มื้ออื่นสิเบิ่งไลฟ์แมนนะครับ ขออภัยพี่น้องหลายๆเด้อนะครับผม ขออภัยพี่น้องหลายๆนะครับฝากบอกต่อๆกันไปแหน่เดี๋ยวแม่นแจ้งทางเพจว่าเป็นมื้อใดนะครับ ขอให้งานศพแล้วไปก่อน ให้งานศพแล้วไปก่อนนะครับ มื้ออื่นนะครับย้ำมื้ออื่นนะพี่น้องเด้อมื้ออื่นบ่ทันได้ไลฟ์นะครับเพราะว่าให้แล้วงานศพของทางอาจารย์ผู้ที่สิมาเฮ็ดดนตรีให้นะครับแล้วก็ทีมงานที่สิไลฟ์นะครับบ่เป็นหยังขอบคุณครับขอบคุณหลายๆเด้อครับผมส่วนลูกค้าคนใดยังบ่ได้จับก็ทักเข้ามาในแชตได้เด้ออันที่ห่าลางเทื่อมันก็ตกหล่น <laughs>
อืม
เทิงเทิงเว้าไปเทิงนับไปห่าลางเทื่อก็หลงห่าลางคนก็ได้บ่ครบห่าลางคนก็ได้เกิน โอ๊ยนะครับขอโทษหลายๆเด้อนะครับขอโทษหลายๆมื้ออื่นบ่ทันไลฟ์เด้อพี่น้องเด้อมื้ออื่นบ่ทันได้ไลฟ์แต่ว่าอาจสิไลฟ์เล่นก๊อกๆแก๊กๆเล่นซะก่อนนะครับให้งานศพให้งานศพไอ้พ่อเขาเจ้าผ่านไปก่อนนะครับน้องที่สิมาไลฟ์นำอ้ายที่สิมาไลฟ์นำนะครับทีมงานที่สิไลฟ์ว่ามื้ออื่นนะครับพ่อเสียกะทันหันนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าก๋วยจั๊บคันห่าลางคนมีมีออเดอร์ที่ค้างอยู่เด้อครับต้องขออภัยนำมีประมาณ สามสี่ คนนี่ล่ะ <laughs> ไล่ออเดอร์ผิดต้องมาตามเก็บงาน
อืม
ขอแสดงความเสียใจครับรองรับครับผมเดี๋ยวสิแจ้งเดี๋ยวสิแจ้งทางเพจเดี๋ยวให้ประสานกับทางอั่นทางน้องเพิ่นก่อนทางอ้ายพี่เพิ่นก่อนว่างานสิแล้วมื้อใดนะครับสิได้จั่งสิได้มาร่วมทีมกันไลฟ์ให้เบิ่งนะครับเสียใจด้วยนะครับเดี๋ยวสิบอกน้องให้เดี๋ยวสิบอกน้องให้เด้อนะครับผมยี่สิบสิล่ะคันเทิง <laughs> เทิงแพ็กเทิงนับเทิงเว้ามันก็มันก็สิหลง <laughs> อันนี้ออเดอร์ตกหล่นออเดอร์ก๋วยจั๊บตอนนี้หมดอีกแล้วพันห่อแต่ว่าคันพี่น้องอยากได้ก็ต้องเป็นเป็นเป็น Pre-order ประมาณสามมื้อจั่งสิได้รอรอได้ขอบคุณครับขอบคุณหลายๆครับผมเร็วๆจ้าเลื่อนสู้ๆน้องได้รับของแล้วเด้อจ้าน้ำปลาร้ากับจับแม่นจ้าสวัสดีครับเสียใจนำเด้อครับขอบคุณหลายๆครับผมยี่สิบห่ออันนี้ยี่สิบยี่สิบห่ออืม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด โอ้ สิบเก้า ยี่สิบ สิบเก้า ยี่สิบ อันนี้มีกางเกงแมวนำ แยกไว้ ไผ ไผเป็นหยังมาบ่ทัน สวัสดีครับ ของแม่ส่งให้แล้วบ่ครับ ส่ง ส่งแล้วครับ เอ้อ โอ๊ย ส่งแล้วของแม่การนี่ครับ <laughs> ต้องขอบคุณแม่การเด้อ ทักมาบอกว่าของแม่ยังบ่ทันได้รับของพะนะ อันนี้แพ็คให้แล้วเด้อแม่เด้อ ตกหล่นมื้อนั้นคาแต่เว้าอยู่ ข้ามออเดอร์ไปประมาณห้าหกออเดอร์นี่ล่ะครับ มาบ่ทันว่าติ <laughs> เอาพี่น้องเข้ามาเบิ่งใหม่นะครับ มาบ่ทันก็คือว่าเลื่อนการไลฟ์มื้ออื่นออกไปนะครับ เพราะว่าทีมงานที่สิมาไลฟ์น่ะพ่อเพิ่นเสียกะทันหันมื้อคืนนะครับ แต่ว่า อ่า รับปากว่าสิไลฟ์ก่อนวันเสาร์อยู่นะครับ ของอาทิตย์นี้เดะ ของมีมื้อนี้เด้อครับ ได้ครับแม่ ทันอยู่ครับ พอดีของมื้อนี้ทันอยู่ สำหรับคนที่สั่งหลังจากนี้อะประมาณสามมื้อจั่งสิได้นะครับ ทักเข้าในเขต ในเพจ ในเพจ ทักเข้าในเพจนะครับ ขออนุญาตนับของแป๊บหนึ่งนะครับผม หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม เดี๋ยว น้องแชร์ให้แล้วนะจ้า เดี๋ยวมาดู ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ สวัสดีพี่น้องทางบ้านทุกคนนะครับผม ขออนุญาตนับของแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาคุยกันใหม่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก เจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ สิบห้า ต้มจับกินแล้วอร่อยจ้า ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับ พี่น้องนะครับ ที่กำลังเบิ่งไลฟ์นี้นะครับ ผมขอแจ้งข่าวเด้อพี่น้องเด้อข่าวก็คือ ขอเลื่อนการ อ่า ไลฟ์สดมื้ออื่นนะครับ ที่นัดไว้ เพราะว่าพ่อของทีมงานสิไลฟ์เพิ่นเสียนะครับผม สั่งจับแหน่ ได้ครับ รบกวนทักเข้าในเพจนะครับผม แต่ว่าเป็น Pre-order ก่อนนะ เพราะว่าหมดแล้วสินค้า อ่า หมดแล้ว Pre-order ประมาณสามมื้อนี่ล่ะบ่โดนดอกครับ ทักเข้าไปใน ใน ในเพจไว้ อยากได้จักห่อ ตอนนี้มีโปรโมชัน โปรโมชันก็ยังยังคือเก่านะครับ โปรโมชันลดแลกแจกแถมก็คือปกติ เก้าห่อสามร้อยห้าสิบ แต่ว่าโปรโมชันใหม่ก็คือ โปรโมชันตอนนี้ก็คือ สิบห่อสามร้อยบาท ส่งฟรีนะครับ ส่งฟรี โปรโมชันตอนนี้ส่งฟรี แต่ว่าคันทัก คันทักสั่งตอนนี้อาจจะบ่ทันได้ได้ของประมาณอีกสามมื้อครับ เพราะว่าเป็น Pre-order ไว้ ในระหว่างที่รอจับนะครับ ของแม่ส่งแล้วครับ แม่แก้วตาส่งแล้วนะครับ ไม่เป็นไรจ้ารอได้ ขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้าใจเด้อนะครับ ผมขอโทษหลายๆ เดี๋ยวถ้าเอา เอาอยาก บ่อยากว่าไล่ ไล่รถเปียง บ่ บ่อยากจะว่า เออ อยากให้มันมันม่วนเต็มที่ไปเลยไหมครับ แต่ฉะนั้นก็รอเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ประมาณรอให้งานศพแล้วก่อน ยี่สิบห้า สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หกสิบแปด เก้า เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด แปด สิบเก้า ยี่สิบ แสดงว่า แสดงว่ายังอยู่ ยังอยู่สามสิบพออยู่ครับพี่น้อง สั่งตอนนี้ก็คือ สั่งตอนนี้ก็คือ สามสิบห่อออเดอร์มื้อนี้ทันครับ ทักเข้ามาใน ใน ในเพจเด้อครับผม อยากได้สิบห่อ ตอนนี้ ตอนนี้ยังเหลือสินค้าอยู่ประมาณสามสิบห่อ สี่สิบห่อ สี่สิบห่อนะครับ ถ้าอยากเอาก็คือฟ้าวทักแชทเข้ามาเด้อ หลังจากวางไลน์นี้เดี๋ยวสิแพ็คของให้ จากนั้นจั่งสิเป็นสามมื้อพุ่นนี้ คัน แต่ว่าคันเร็วกว่านั้นเดี๋ยวก็สิบอกอีกรอบนึงนะครับผม เสร็จแล้ว แล้วอีกสี่สิบห่อนะครับ ถ้าตอนนี้ก็สิได้ของเลยนะครับ อืม สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ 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 สวัสดีทุกคนเลย รอเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือ เดี๋ยวไล่มื้อใดเดี๋ยวบอกอีกรอบนึงนะครับ ขออภัยพี่น้องหลายๆนะครับ มันเกิดเหตุฉุกเฉินที่บ่คาดคิด <laughs> พอเราอั่นก็ป่วยมาโดนแล้วล่ะครับ เพราะว่าอ้ายเพิ่นเอาจ้าว่าซั่นทักแชตให้ได้เด้อครับผม คุณเสาตันถานะครับ ทักแชตให้ได้เด้อ เดี๋ยวจะไล่พิมพ์ออเดอร์เลยนะครับ ฝนตกบ่น้องแม่ม มื้อนี้ขอนแก่นบ่ตกครับ มีแดด ไม่ตกครับ ขอบคุณที่สนับสนุนเพจให้เด้อครับผม ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครอบครัวตัวกลมด้วยนะครับ สวัสดีแม่พันนีนะครับ สวัสดีพี่น้องทุกๆคนเลย ฝนไม่ตกครับ ฝนไม่ตกครับ ออเดอร์มื้อนี้ <laughs> ประมาณนี้ล่ะ เสื้ออันนี้ก็ยังมีเด้อครับพี่น้อง เสื้อหมากแกลงยังมีเด้อ สี่ตัวสองร้อยเก้าสิบส่งฟรีนะครับ หรือว่ากางเกงแมว กางเกงแมวที่แม่นใส่ก็ยังมีอยู่เด้อครับผม ทักกันเข้ามานะครับ กางเกงแมวใส่สบายนะครับ พี่น้อง ยืด สวัสดีครับพี่อ้อม เป็นจั่งใดน้อทางตลาดไทย เงียบบ่ <laughs> เงียบคือหมอลำบ่ครับ กรุงเทพบ่ได้เฮ็ดนามาตกดีแท้ <laughs> มื้อวานนี้จะตกคักตกแน่ครับ สวัสดีพี่กุ้งด้วยนะครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ เอาบอกอีกรอบหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อที่ว่าสิไลฟ์สด นัวหัวม่วนมื้ออื่นนั่นครับ ขอเป็นเลื่อนบ่มีกำหนดเลื่อนไปจัก สามสี่ มื้อบ่มีกำหนดดอกเลื่อนไปประมาณนี้ล่ะครับบ่โดนนะครับพี่น้อง ให้งานศพอ้ายเพิ่นแล้วซะก่อนให้พ่อ อั่น งานศพพ่อของอ้ายเพิ่นแล้วก่อนนะครับก็สิ สั่ง ยี่สิบ ห่อหมดแล้วจ้า ขอบคุณจ้า ตอนนี้ก็คือโปรโมชันส่งฟรีนะครับ แต่ว่าสินค้าตอนนี้เหลือ สี่สิบ ห่อสุดท้ายแล้ว จาก จากนั้นก็สิรอประมาณ สาม มื้อ สามารถ Pre-order ไว้ได้เด้อครับผม Pre-order ได้ แพ็กเสร็จแล้วข้อยก็ถอดตั่วบัดนี้ <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีพี่น้องนะครับ อ้าว เป็นว่าขอบอกพี่น้องบอกข่าวก็คือนั่นแหละครับผม เลื่อนกำหนดไลฟ์สดไปจัก สองสาม มื้อซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อ มื้ออื่นบ่ทัน บ่ บ่ บ่ได้ไลฟ์นะครับ สำหรับพี่น้องที่ท่าเบิ่ง ขอบคุณทุกคนครับ ขอบคุณทุกคนครับ อย่าลืมกดติดตามเพจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ